โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
พิธีเปิดเนตรเทพท้าวสุวรรณสุดอัศจรรย์พระอาทิตย์ทรงกลดกลางพิธีบวงสรวงวัดคลองกระทิงสระบุรี นางรำเริ่มรำบวงสรวงสุดอัศจรรย์พระอาทิตย์ทรงกลดกลางพิธีบวงสรวงเปิดเนตรเทพท้าวสุวรรณลงประทับร่างทรงตามพิธีบวงสรวงสายตาศิษยานุศิษย์นับพันแห่ขอโชคขอลาภถูกหวยทั่วหน้านับแสนบาท เมื่อเวลา 9 นาฬิกาในวันที่ 15 ตุลาคม 2568 วัดคลองกระทิงอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีจัดพิธีสุดขลังพิธีเปิดเนตรปู่ท้าวเทพสุวรรณเกิดสิ่งเหนือธรรมชาติพระอาทิตย์ทรงกลดกลางพิธีบวงสรวงนางรำเริ่มรำเกิดสิ่งมหัศจรรย์มีสายลมพัดเบาๆสายฝนโปรยปลายเหมือนน้ำมนต์จากบนสวรรค์ศิษยานุศิษย์ได้รับน้ำมนต์จากสวรรค์ร้องคำว่าสาธุดังสนั่นกลางพิธีพิธีสุดขลังปู่เทพท้าวสุวรรณลงประทับร่างทรงกลางพิธีคนทำพิธีแม่ครูติ๊กเริ่มงาน 9:09 น.ผู้จัดสร้างปู่ท้าวเวสสุวรรณอนันตชัยแสงไฟน้อยจิตอาสาสายบุญใจบุญเมื่อในโอกาสถูกรางวัลก็เลยจะสร้างหลวงปู่ท้าวเวสสุวรรณไว้วัดคลองกระทิงอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีจุดประสงค์เอาไว้ให้คนกราบไหว้บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณให้ถูกรางวัลนับแสนบาทรวยทั่วหน้าศิษยานุศิษย์ร้องสาธุขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์ประชาชนที่ศรัทธาองค์ท้าวปู่เทพท้าวสุวรรณไปขอพรขอโชคลาภได้ที่วัดคลองกระทิงอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีทุกวันไม่มีวันหยุดเทพท้าวสุวรรณองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์ขอได้สมหวังปรารถนาถูกหวยทั่วหน้าถ้าอยากรวยก็มาขอพรกันมิสเตอร์โทนี่รายงาน
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด